ไปเริ่มต้นนะครับในงานพิธีพืชมงคลในวันนี้กันก่อนครับโดยวันนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระพราที่ประทับบริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงเพื่อเป็นองค์ประธานในงานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในการนี้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชคตามเสด็จด้วยนะครับซึ่งการเสี่ยงทายในพระราชพิธีแต่ละปีนั้น ก็จะประกอบไปด้วยสองช่วงครับช่วงแรกเป็นช่วงของพญาแรกนาจะตั้งสัตยาธิฐานหยิบผ้านุ่งแต่งกายซึ่งในปีนี้พญาแรกนาหยิบได้ห้าคืบ
เทพี หาเงินผู้หาพร้อมที่จะเข้าในการประ
พยากรณ์ว่าน้ำในปีนี้จะมีปริมาณพอดี
และต่อเนื่องมาจนถึง
ข้าวกล้าในนาจะได้ผลบริบูรณ์
เมื่อช่วงเช้าวันจันทร์
และพลาขอไปฮะและพลาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดีนะครับ
วันนี้นะคะ วันที่เก้าพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ส่วนช่วงที่สองจะเป็นช่วงของการเสี่ยงทายของพระโคครับ
เป็นพระราชพิธี
ค่ะปีนี้พระโคกินหลายอย่างนะคะทั้งข้าวงาเหล้าน้ำและหญ้าพยากรณ์ว่าธัญญาหารพลาหารภักษาหารจะบริบูรณ์ดี
แอบ นะคะ การคมนาคม
น้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควร
ขึ้น การค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้นทำให้เศรษฐกิจรุ่งเรืองนะคะ
นอกจากนี้การคมนาคมจะสะดวกยิ่งขึ้นค่ะการค้าขายกับต่างประเทศก็จะดีขึ้นทำให้เศรษฐกิจรุ่งเรืองขึ้นด้วยค่ะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นการเสี่ยงทายของพระโคนะครับหลังจากที่มีการไถหว่านซึ่งเป็นการไถดะโดยรีสามรอบเพื่อพลิกดินให้เป็นก้อนไถด้วยขวางสามรอบครับเพื่อย่อยดินให้ละเอียดพร้อมกับหว่านเมล็ดพันธุ์พืชและไถกลบอีกสามรอบนะครับเพื่อกลบเมล็ดพันธุ์พืชลงในดินเมื่อเสร็จสิ้นขั้นตอนของการไถแล้วก็จะเป็นการเสี่ยงทายของพระโคนะครับซึ่ง
ทอดโบราณราชประเพณีแล้วก็เป็นพิธีการสำคัญที่เป็นการบำรุงขวัญกำลังใจตั้งเว้นไปจนกระทั่งปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสาม
อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็เสี่ยงทายมา โดยมีของเจ็ดสิ่งตั้งให้พระโคได้เสี่ยงทายกินนะครับ โดยพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญเป็นพระราชพิธีที่รวมสองพิธีเอาไว้ด้วยกันครับคือพิธีพืชมงคล
ขึ้นมาใหม่ และได้กระทำติดต่อกันมาทุกปีจนถึงปัจจุบันค่ะ โดยเห็นว่าเป็นการ
เป็นพระราชพิธีเสกเมล็ดพันธุ์ธัญพืชเพื่อความเป็นสิริมงคลและความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหารของประเทศนะครับเป็นพิธีสงฆ์จัดขึ้นเมื่อวานนี้วันที่แปดพฤษภาคมที่พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับส่วนพิธีในช่วงเช้าวันนี้เป็นพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ
เริ่มขั้นตอนของพิธีแรกนานะคะ
ก็จะเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับบรรดาเกษตรกรซึ่งเริ่มมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย
ท่านผู้ชม การบรรเลงของวงปี่พาทย์พระราชพิธีก็จะเป็นการบรรเลงไปโดยตลอด
และสืบทอดมาอย่างต่อเนื่องโดยพระมหากษัตริย์จะทรงเสด็จออกณประรำพิธีทำการจรดพระนางคัน เพื่อให้เกษตรกรมีกำลังใจในการเพาะปลูกจะมีการจัดขึ้นในเดือนหกของทุกปีซึ่งเป็นเวลาที่บรรดาเกษตรกรจะเริ่มเพาะปลูกนะครับ
ค่ะแน่นอนนะคะว่าหลังจากเสร็จสิ้นพิธีแล้วก็จะเห็นสีสันของบรรดาเกษตรกรต่างๆที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดหรือว่าชาวต่างชาติและคนกรุงเทพเองเนี่ยล่ะค่ะ
บรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินกลับนะคะ
วิ่งกันไปเก็บเมล็ดพันธุ์นะคะบางคนเขาก็อยากจะได้เป็นขวัญถุงแล้วก็เอาไปไถหว่านในสถานที่ที่เป็นพื้นที่การเกษตรของตัวเองก็หวังว่าพอปลูกข้าวได้แล้วปลูกพืชผักได้แล้วเนี่ย
เราก็จะได้เห็นภาพนี้ นะคะ ฉันเห็นจุดที่ ต้องบอกท่านผู้ชมว่าจุดที่เรานั่งบรรยายอยู่นี้นะคะก็อยู่ในบริเวณรอบนอกขยับห่างออกมาจากลานแรกนาเนี่ย
มันจะได้สมบูรณ์บริบูรณ์ดีด้วย
คือ การ
แล้วก็
เข้าไปเนี่ยบางคนเขาก็ใช้เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับเอาไปบูชาเอาไว้เพื่อให้การเพาะปลูกในปีนี้เนี่ยออกมาดีนะครับ
ค่ะ
สำหรับใส่แทนถุงมือด้วยนะคะเพื่อที่
อ่ะเดี๋ยวไปย้อนดูพระโคเสี่ยงทายกันหน่อยนะครับเมื่อสักครู่นี้บอกไปแล้วนะครับพระโคในปีนี้ก็เลือกกินข้าวข้าวโพดก็แปลว่าธัญญาหารพลาหารจะบริบูรณ์ดีเลือกกินงาครับพลาหารภักษาหารจะอุดมสมบูรณ์ดีเลือกกินน้ำกินหญ้า
ค่ะ
น้ำท่าบริบูรณ์สมควรธัญญาหารพลาหารภักษาหารมังสาหารและ และก็ตัวของพืชผลนะครับจะอุดมสมบูรณ์ดีสุดท้ายคือเลือกกินเหล้าครับการคมนาคมสะดวกค้าขายต่างประเทศดีขึ้นเศรษฐกิจจะรุ่งเรืองดีขึ้นนะครับ
ปีนี้คงหวังที่น้ำนะคะคุณนัทดูจากน้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควรนี่ก็ต้องดูซิว่าชาวนาหรือว่าชาวเกษตรกรต่างๆเนี่ยนะคะ
ครับ
จะสามารถปรับตัวได้ไหมเพราะว่าปีนี้น้ำก็แล้งด้วยหวังว่าปีนี้น่าจะดีขึ้นตามคำทำนายค่ะ
ครับอ่ะเดี๋ยวไปดูการถือฤกษ์ถือชัยนะครับในวันนี้ของบรรดาเกษตรกรในหลายพื้นที่ไปเริ่มต้นที่จังหวัดบุรีรัมย์กันก่อนครับชาวบ้านที่สะขี้ตุ่นตำบลชุมเห็ดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็ใช้ฤกษ์ดีในวันนี้เป็นการประกอบพิธี จรดพระนางคันแรกนาขวัญนะครับก็ถือฤกษ์ดีวันพืชมงคลเป็นการลงมือไถปรับพื้นที่นาของตนเองแล้วก็หว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวก็เป็นความเชื่อสืบต่อกันมาครับตั้งแต่บรรพบุรุษ ถึงแม้ว่าพื้นที่นี้นะครับยังประสบกับปัญหาภัยแล้งอยู่ก็ดูตามดินเนี่ยก็พอจะรู้ได้ว่าปีนี้เนี่ยน้ำมันมาน้อยจริงๆดินก็ยังแห้งอยู่นะฮะถึงแม้ว่าจะเริ่มมีฝนตกลงมาแล้วแต่ว่าดินมันก็ยังไม่สามารถอุ้มน้ำได้เพราะว่ามันแล้งมานานเขาก็ใช้โอกาสดีในวันนี้ครับเริ่มต้นไถหว่านวันแรกเพราะเขาเชื่อว่าถ้าสมมุติใช้ฤกษ์ดีของวันพืชมงคล
ค่ะ
เป็นวันแรกของการไถหว่านมันก็จะเป็นสิริมงคลทำให้ต้นข้าวเจริญงอกงามอุดมสมบูรณ์ได้ผลผลิตออกมาเป็นที่น่าพอใจครับ
ค่ะแต่ก็ฝากไปถึงรัฐบาลด้วยนะคะว่าอยากจะให้ดูแลช่วยพยุงราคาข้าวด้วยเวลาในช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตออกมาแล้วดูไม่ให้ต่ำกว่ากิโลกรัมละสิบสามบาทหรือว่าตันละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทแม้ว่าผลผลิตข้าวจะออกมาดีแต่ถ้าเกิด ผลผลิตไปสู่ตลาดแล้วราคาข้าวถูกกดก็ทำให้ชาวนาเขาไม่สามารถอยู่ได้เหมือนกันค่ะ
ครับ ครับส่วนที่อุตรดิตถ์นะครับชาวนาที่ตำบลทุ่งยั้งอำเภอลับแลก็วันนี้ทำพิธีคือนำทั้งหมากพลูดอกไม้ธูปเทียนมาวางไว้ที่บริเวณคันนาอันนี้เป็นความเชื่อของเขาเป็นการขอขมาพระแม่โพธิ์ศพและพระแม่ธรณีนำเอาเครื่องจักรกลที่ทำการไถหว่านทำการเกษตรต่างๆหลังจากที่หยุดทำนามากว่าครึ่งปีเพราะว่าน้ำไม่มีวันนี้ก็เอาฤกษ์เอาชัยทำพิธีบวงสรวงครับขอขมาพระแม่โพธิ์ศพและก็พระแม่ธรณีเพื่อให้ผลผลิตที่ทำกันนั้นเจริญงอกงามเป็นอย่างดีครับ
ขยับไปดูกันที่จังหวัดนครราชสีมากันบ้างนะคะในพื้นที่นี้เขากำลังปลูกมันค่ะคุณผู้ชม จากการสอบถามเกษตรกรหลายรายให้เหตุผลว่าที่ต้องลงมือเพาะปลูกมันสำปะหลังในวันนี้เพราะว่าเป็นฤกษ์ดีในวันพืชมงคลนะคะแล้วก็ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาฝนมันตกลงมาอย่างต่อเนื่องค่ะก็เลยทำให้สภาพดินเหมาะสมต่อการเพาะปลูกมันสำปะหลังเกษตรกรที่เขาปลูกมันนะคะก็หวังว่าในปีนี้ต้นมันสำปะหลังที่เพาะปลูกจะเจริญงอกงามแล้วก็ให้ผลผลิตดีค่ะ
ครับ ส่วนที่จังหวัดสงขลานะครับ คุณวันขอไปครับคุณแม่หญิงวันนาอายุ หกสิบสี่ ปีนะครับเป็นเกษตรกรในพื้นที่บ้านพลุชบาอยู่ที่หมู่เจ็ดตำบลทุ่งตำเสาอำเภอหาดใหญ่ครับก็ถึงฤกษ์ดีวันนี้เหมือนกันปลูกแตงกวาหรือว่าแตงไข่เคอันนี้ตามชื่อเรียกของคนในพื้นที่ภาคใต้นะฮะ
ค่ะ
ก็ลงแปลงปลูกตั้งแต่ช่วงเช้าครับเพื่อความเป็นสิริมงคลเชื่อว่า ผลผลิตในปีนี้จะออกดอกออกผลเจริญงอกงามเพราะว่าเริ่มต้นในวันพืชมงคลเป็นวันมหามงคลของการทำการเกษตรและเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับชาวนารวมไปถึงเกษตรกรที่เพาะปลูกพืชผลอื่นๆนะครับในปีนี้ก็หวังว่า ปัญหาภัยแล้งที่มันมาทั้งปีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
กำลังเพาะปลูกใหม่ฝนตกดีขึ้นฝนเพียงพอน้ำเพียงพอไม่ต้องมีปัญหากันอีกนะครับ
อืมค่ะ